สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Assawintime ครับ วันนี้เรามาทำนาตาย่า EP 2 นะครับ ต่อจาก EP 1 ที่เราทำมานะครับผม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไอเทมอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์เหมือนเดิมครับ ตามที่ผ่านมาเหมือนคลิปที่ 1 นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะครับ ถึงแม้เราจะเป็นช่องเล็กๆ แต่ก็อุตส่าห์ติดตามกันมาตลอดนะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมา ขอบคุณคุณผู้ชมครับผม เราก็หวังว่าวันหนึ่งนะครับ จะได้เป็นช่องที่โตขึ้นนะครับ <laughs> ความหวังเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้คือคนดูก็ประมาณหลักร้อยเองนะครับ คน Subscribe ก็ประมาณหลักพันต้นๆ ก็ขอบคุณจริงๆครับที่ติดตามกันมานะครับ ต่อไปเรามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนกันบ้างนะครับใน EP 2 EP 2 เรามีการเปลี่ยนไอเทม 1 ชิ้นรูน 1 อย่างครับ เรามาใช้ Burlet Agony แทน Orb of Magi นะครับ เหตุผลก็คือว่าถึงแม้ Orb of Magi จะให้พลังเวทเยอะ แล้วก็ให้เลือดถึง 1,100 ก็ตามนะครับ แต่ว่าช่วง late game เนี่ยครับ เราจำเป็นต้องพึ่ง Burlet Agony ในการช่วยเผาตามเปอร์เซ็นต์ Max HP ของศัตรูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาออกของกันหนาๆอย่างเงี้ยครับ ช่วง late game เราต้องใช้ passive ของตัวนี้ครับ ค่อนข้างดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งได้เกราะ 200 ด้วยครับ ไว้กันพวก Assassin นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมามีการปรับปรุงแล้วกันครับ เรียกว่าปรับปรุงไอเทม 1 ชิ้น ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะมาเป็นตัวรูนที่ผมบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวรูนที่ผมจะเปลี่ยนก็คือชิ้นเดียวครับ เดิมผมใช้เป็น Secret 8 เม็ด Stain 2 เม็ดใช่ไหมครับ ผมเพิ่ม Stain ให้เป็น 3 เม็ด เพราะว่าลด cooldown มันจะอยู่ที่ประมาณ 4.9 หรือ 5% นั่นเองครับ มันไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเพิ่มเจาะเกราะช่วงต้นเกมเพิ่มขึ้นครับ อันนี้คือสิ่งที่ปรับปรุงมา ส่วนที่เหลือก็เป็นแค่ไฮไลท์สำหรับ EP 2 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามอีกครั้งนะครับ พบกันในไฮไลท์ได้เลยครับ เป็นอีกจังหวะที่ไม่น่ารอดนะครับ ตอนนี้ skill ก็ไม่โดนครับ skill 2 ไปว่าวไปครับ มี ulti มาเด้งมาพอดีครับ เวล 4 โชคช่วยครับ ได้เกราะเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้สแปมไปจังหวะนี้ รอดครับ <laughs> เป็นอีกช็อตนะครับที่ไม่น่ารอด เนี่ยครับ ผมกด ulti ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น patch เก่าผมกดล้างได้เลยนะ อันนี้คือสิ่งที่นาตาย่าโดน nerf นะครับ แต่ได้เกราะมาเพิ่มไงครับ สแปมสวนกลับไปได้ครับ จังหวะนี้ ให้ชื่อว่าเพื่อนมาล้างแค้นนะครับ จังหวะนี้ ผมฆ่าวีล่าได้แต่โดนกองทัพเท้าครับ ไม่แน่ใจว่ารอดมาได้ไงครับ จังหวะนี้ ตั้งชื่อว่าอะไรดีตอนนี้ เอาแบบช็อตมั่วแล้วกันครับตอนนี้
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ รูนเพลย์ดีจริงๆครับ เวทแวมไพร์
An enemy has been defeated. An enemy has
ตอนนี้ผมเกือบลอยนะครับ ไม่มีของล้างด้วยครับ ตอนนี้ อันติก็ไม่มี ดีที่เขากะจังหวะอันติมาไม่ถึงผมนะครับ โลริออนโดน
I was once a queen.
อันติของลาวิวนะครับ สตันทำให้โยนลูกบอลมาไม่ได้ ถ้าถูกสตันอยู่ลูกบอลจะผลักมาไม่ได้นะครับ ถ้าเราสามารถใช้ skill 2 โดนฟอเรสได้นะครับ เราจะสามารถ1รัวๆใส่เขาได้เลยนะครับ ตั้งชื่อว่าบวกตรงมังกรนัวๆแล้วกันครับตอนนี้
The crows. Oh, how they cry when the blood moon is high.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ผมเดาว่าอ้อยอันติผิดทางนะครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
ถ้า skill 2 โดน 1-1 กับอ้อยก็พอสู้ได้นะครับ ตัวโกงๆของ ROV ตอนนี้
Enemy legendary. Ultimate.
ขอตั้งชื่อว่ารอดจาก3รุม1แล้วกันครับ
You have defeated an enemy.
Spat on my grave.
นาตาย่าแพ้ทางอเลเตอร์นะครับ ถ้าโดนจับคืออยู่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนเขามาลุมด้วย ถ้าเรา ulti อยู่แล้วอเลเตอร์จับ ulti เราหยุดเลยครับ
The queen will be reborn in a night of slaughter.
ใช้ชื่อว่า skill ว่าวแต่พา เขาไปด้วยแล้วกันครับ
You have been defeated.
อีกช็อตนะครับ ผมสดมากๆเลยนะ ไปยืน <laughs> อยู่คนเดียวนะครับ skill ว่าวแต่พาเขาไปด้วย1ตัวครับ
You have been defeated.
ช็อตนี้ผมก็ชอบนะครับ ไปวัดกับอ้อย 1-1 นะครับ สู้กันได้สูสีเลยครับ
Has been defeated. An ally has been defeated.
อ้อยถูกตุตะต่อมแต้มตีตายครับตอนนี้
So warm. Night of blood.
สกิลหัวร้อนต้องกดก่อนโดน stun นะครับ ถึงจะช่วยลด ถ้าอย่างเงี้ยกดแบบนี้ไม่ได้ เราแค่กดเพื่อว่าให้ HP Regen แล้วก็กัน CC ครั้งต่อไปครับ
You have defeated an enemy.
อันนี้เป็นจังหวะที่มองไม่เห็นนะครับ แต่โยนไปได้2ตัวเฉยเลยครับ
You have defeated an enemy. Double kill.
จังหวะนี้เราสดไปหน่อยนะครับ ไปยืนในระยะป้อมถูกป้อมตี ไม่งั้นอาจจะได้ ภาพที่สวยกว่านี้ครับโดนป้อมตีแรงมากช่วงต้นเกม
I was once a queen.
Onslaught. Double kill. Shut down. An enemy has been defeated.
I once had more suitors than any.
ให้ชื่อว่าสกิลว่าวทุกสกิลครับ ช็อตนี้ได้เจโมมาช่วยครับ ล็อกได้สวยมากครับ กิลเดอร์ สังเกตกิลเดอร์นะครับ จังหวะให้เราได้สกิลสบายๆเลยครับ
Defeated an enemy. Come to Double kill. An ally has been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated.
อีกช็อตหนึ่งนะครับ support จากเจโม
The crow. Oh, how they cry when the blood moon.
You have defeated an enemy.
fighter นะครับ ถ้า late game ไม่ออกทอยเราเจ๋งเลยนะครับ เรา skill เข้าแบบนี้เลยครับ ช็อตต่อไปนี้นะครับ มันเป็นช็อตยาวหน่อยนะ แต่ว่าเราเล่นพลาดถูก hook เข้าป้อมนะครับ พอถูก hook เข้าป้อมเนี่ย เราสามารถใช้ตัวเวทแวมไพร์ตั้งแต่นาทีที่ 3-4 นะเห็นไหมครับ ช่วงเวลาเนี้ย เราสามารถเข้าไปยืนในระยะของกลุ่มศัตรู ได้นานพอสมควรนะครับ
I once had more suitors than any
ด้วยการใช้ skill ดูดเลือดกลับคืนมาครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated.
An enemy has been defeated.
โดนดึงอีกแล้วครับ แต่ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> ยืนเกาะกำแพงครับช็อตนี้
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
นาคอส patch ปัจจุบันผมว่าแอบปรับนะครับ แรง damage แรงเวอร์เลยครับ สังเกตได้จากเนี้ยครับ
Has been defeated.
คุณผู้ชมสังเกต damage นาคอสช็อตนี้อีกช็อตหนึ่งนะครับ ว่ามันโกงแค่ไหน ผมว่ามันมีการแอบปรับมั่นใจครับ skill ว่าวครับ แต่เวทแวมไพร์ช่วยไว้ได้ช็อตนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามอีกครั้งนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
Double kill.